บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม PST Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่พ่อแม่พันธุ์นก ครัวเกษตรฟาร์มแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่นครบวงจร อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราอาทิตย์นี้ครับน้องมินจะพาพวกเราไปดูฟาร์มนกค็อกคาเทลครับของพี่ยูซบม่วงงามสิงหนครจังหวัดสงขลาครับที่ร้านและก็ที่ฟาร์มของพี่ยูซบจะเป็นยังไงไปชมกันในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านซาฟาแอนด์ซัมซีนะคะ ของพี่บางยูซูฟค่ะ ที่อำเภอสิงหนครนะคะ จังหวัดสงขลาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่บางพาเราชมภายในร้านนะคะ สวัสดีค่ะพี่บางแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่อจริงอะไรคะ
ครับสวัสดีครับ นายวริศักดิ์หนดทองครับผมในวงการนกเขาเรียกกันบังยูซบครับผม
ค่ะชื่ออะไร เดี๋ยวรบกวนพี่บางพาชมร้านนิดนึงค่ะ
ได้ครับผม
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านของพี่ยูซุฟนะคะ พี่ยูซุฟครับ ในร้านนี่มีนกอะไรบ้างอะคะ
มีจำพวกนกบากขอแล้วก็นกเขา นกพิราบอะไรพวกนี้ครับเป็นพวกไก่
ก็คือเลี้ยงสัตว์ต่างๆด้วย มีไก่แล้วก็มีปลาด้วย
ใช่ครับผม
ทำไมพี่ยูซุฟถึงมาเปิดร้านล่ะคะ
เมื่อก่อนก็เริ่มจากการเลี้ยงเล่นๆด้วยความรัก ก็เลยเพิ่มขึ้นไปขึ้นไปก็เลยคิดว่า
อืม
เราน่าจะ หา อะไรที่ว่าเป็นงานเสริมทำ
อืมค่ะ
พวกนี้ ก็เลยลองจับ ทีแรกก็ลองจับขายเป็นพวกอาหารพวกกรง
ค่ะ
อยู่ๆไปก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แล้วก็เริ่มสะสมสัตว์มาเรื่อยเป็นพวกไก่นกตางๆ
อืม่ พี่ยูซุฟคะก่อนหน้านี้พี่ยูซุฟเคยเลี้ยงนกอะไรมาบ้างคะ
เลี้ยงจำพวกนกกรงหัวจุกแล้วก็พวกบินหลาพวกเนี้ย
อืมแล้วเป็นไงมาไงถึงได้มาเป็นนกปากขอคะ
ก็ เริ่มจากหลงรัก เคยสั่งมาเลี้ยง เอามาฝึกเชื่องปล่อยบิน
อืม
แล้วก็ เกิดความหลงรักชอบในสายพันธุ์นี้
อืม
ก็เลย หันมา จับมาแล้วก็มาขาย แบ่งเพื่อนๆบ้าง
อืมค่ะ
อย่างเงี้ย
พี่ยูซุฟเปิดร้านตรงนี้หรือว่าทำเกี่ยวกับนกปากขอนี่มากี่ปีแล้วคะ
ถ้าเปิดร้านเนี่ยประมาณ10 ปีแล้ว
โอ้เท่ากับก่อนหน้านี้ก็เล่นนกมานานมากแล้ว
ใช่ครับ
ในร้านก็มีนกมากมายเลยนะคะหลายชนิดหลายสีดูสีเสียงเต็มไปหมดเลยค่ะพี่ยูซุฟคะเดี๋ยวแนะนำนกหน่อยค่ะ
พวกนี้จะเป็นลูกผสมเขาแขกแล้วก็เขาบ้านนะครับ
อืมและนั่นไก่อะไรอะคะ
พวกนี้จะเป็นไก่แจ้เชื้อสายดั้งเดิมเขาจะเป็นซาลามอแต่ว่าเนี่ยเป็น ลูกผสมข้ามสายมาแล้ว มันจะออกเป็นบ้านๆไปแล้ว
อืม อืมค่ะอันนี้นะคะสีขาวนวลๆเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นริงเน็กตระกูลบากขอครับผม
อืมที่ตัวมันไม่ใช่สีขาวใช่ไหมคะ
จะเป็นริงเน็ก มันจะเป็นสี blue red wing เขา เรียก
อืม
มันจะมีหลากหลายสีมากเลยพวกนี้
เลี้ยงยากไหมคะ
เลี้ยงไม่ยากครับผมลูกป้อนก็ ต้อง ศึกษานิดนึงก่อน พวกนี้ ถ้าเลี้ยงก็ต้องรักษาความสะอาดเป็นหลัก แบบดูแลเด็กทารกอะไรพวกนี้
อืม <laughs> ค่ะ และนี่นะคะพระเอกปะคะ
<laughs> ตัวนี้ sun conure ครับผม
อ๋อ sun conure
ครับผม
เชื่องไหมคะ
เชื่องจับเล่นได้ครับผม จับเล่นได้ลูบได้
และอย่าง sun conure เนี่ยนะคะความนิยม
sun conure ความนิยมจะสูงมากตอนนี้เพราะว่าสีสันเขาจะ
อืม
โดดเด่นในเรื่องสีสันและก็ความเชื่องปล่อยบินอิสระเป็นนกที่รักเจ้าของห่วงเจ้าของมาก
อืม ตลาดตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ตลาดตอนนี้ก็ sun conure ถ้าว่าตลาดนกปากขอก็ที่นี่ก็มาเป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อค่ะ ราคาตกอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ลูกป้อนถ้าทางใต้ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท
อ๋อ
ถ้าว่าเป็นนกโตก็ขยับขึ้นไปตามไซส์ แล้วแต่ความเชื่องของมัน
อืม แล้วอย่างตัวนี้นะคะถ้าขาย
อย่างตัวนี้ถ้าขายนก มันจะมีสองลักษณะนกติดพายแล้วก็นกธรรมดาถ้าติดพายราคามันจะสูงกว่านิดนึง
อ๋อ ติดพายคืออะไรอะคะ
ติดพายปีกมันจะเหลืองครับใช่
อ๋อตรงนี้ของมันนะคะ
นกติดพายแล้วมันจะเหลืองมากกว่านกธรรมดา
เลี้ยงยากไหมคะ
นกตระกูลปากขอส่วนมากทั่วไปถ้าลูกป้อนก็เลี้ยงเหมือนกันหมด แต่ว่าถ้านกโตก็
อืม
จะแยกจำพวกเป็นพวกอาหาร แยกถ้าว่านกเล็กก็จะเป็นพวกมิเรต
อืม
ถ้าว่านกโตมาก็จะเป็นพวก ถั่ว เป็นพวกทานตะวันแต่ว่าส่วนมากที่ร้านจะให้เป็นอาหารสำเร็จรูป
อืม อ๋อค่ะเราไปดูมุมต่อไปของร้านเลยค่ะฝั่งโน้นนะคะ
ฝั่งนี้จะเป็น cockatiel และก็พวก forpus lovebird
อื
จะเป็นนก
ม
พ่อแม่หลักเหมือนกัน แต่ว่าจะเอามาโชว์ให้ลูกค้าดูหน้าร้าน
อืม
ว่าเราเพาะเอง
อืม
เพราะว่าลูกค้าบางคน เขากลัวว่ารับมาจากที่อื่นแล้วก็ จะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋อตกลงที่ยูซบเพาะด้วย
ก็ ใช่ครับผม
อ๋อ
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าทำอยู่ ยังมีที่บ้านอีก นิดนึง
แต่ละสีนี่เขา เรียกไม่เหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับผมมันจะมี cockatiel เนี่ยจะมีหลากหลายสีสันมาก จะมีตั้งแต่ สีพื้นเริ่มต้นก็พวก normal cinnamon lutino
อืม
ถ้าว่าสีสูงขึ้นไปก็จะเป็นพวก primrose แก้มเหลือง pastel silver double แล้วก็ ยัง พวก fallow อะไรพวกนี้มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลย
อืม อย่างตลาดนกค็อกเทลนะคะ
ตลาดนกค็อกคาเทลตอนนี้ก็เริ่มไปได้สวยครับผม
อืมจากเมื่อก่อน
ใช่เพราะว่าคนจะเอาไปเลี้ยงฝึกเชื่อง ทำเป็นพวกนกบินอะไรพวกนี้
อืม เริ่มต้นที่เอามาขายได้นี่ต้องอายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่ขน เริ่มแตกก็เอาขายได้เลยเพราะว่าคนส่วนมากจะนิยมเลี้ยงแต่เด็ก
อื ม
เพราะว่าราคามันจะเบาด้วย
อ๋อ แต่หน้าร้านพี่ยูซุปนี่เอามาเป็นตัวโชว์
ใช่ครับ มีลูกป้อนก็มีเอามาโชว์ขายด้วย
แต่และอย่างกลุ่มคนซื้อนะคะก็จะมีตั้งแต่เด็กๆเหมือนกัน
ใช่ครับมีตั้งแต่เด็ก เกือบทุกวัยอ่ะ
และเริ่มต้นราคาอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ราคาค็อกคาเทลเริ่มต้นก็ที่ทำขายอยู่ก็เริ่มต้น1,000 กว่าบาทจนถึงหลักหมื่น
ไหนไหนนี่อย่างกรงนี้นะคะ
อย่างตรงนี้ก็ พวกนี้จะเหลือเป็นพวกสีสูงเป็นพวก silver ราคาก็ตัวละ
อืม
3,000 กว่าบาท
อืม
2,000 กว่าบาท พวกนี้จะเป็นพวกนกที่ว่าฝึกเชื่อง สามารถเอาไปปล่อยบินได้เลยสร้างความคุ้นเคย
นี่มันก็จำพี่ยูซุปได้หมดเลย
ใช่ครับ
เพิ่งเจอครั้งแรกนะคะเชื่องมากน่าเลี้ยงมากเลยค่ะ ว้าวจะบินอีกแล้ว และอย่างที่ร้านพี่ยูซุปมีลูกป้อนไหมคะ
ใช่ครับมีลูกป้อนด้วยเดี๋ยวไป
พาไปดูหน่อยค่ะ
ครับผม เนี่ยกำลังอยู่ในตู้กบเลย
อืมเป็นเบบี
ใช่ครับผม เดี๋ยว
นี่กี่เดือนแล้วอะคะ
ประมาณเดือนนิดๆครับผม
อืมเดี๋ยวขนเขาก็จะเต็มใช่ไหมคะ
วัยกำ ใช่ครับ
อืม
วัยกำลังหน้าป้อนเลย
อ๋ออย่างนี้ต้องป้อน
ใช่ครับ
ป้อนอะไรบ้างอะคะ
จะเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปของเขาละลายน้ำอุ่นไม่ใช่น้ำร้อนน้ำอุ่นแล้วก็ป้อนตอนอุ่นๆ
อืมอย่างลูกป้อนอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้ขายอยู่ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท
อืม
ลักษณะแล้วแต่สี
อย่างนี้สีอะไรคะ
ของมัน ตัวนี้ สี pearl pied cinnamon
อืม
pearl หมายถึงมุก เขาจะเป็นเกล็ดมุก
อืม อย่างนี้อยู่
บางคนก็เรียกมุก
อย่างนี้อยู่ที่สีสูงหรือสีอะไรคะ
พวกนี้จะอยู่สีประมาณกลางๆครับผม
อ๋อสีกลางๆขอดูหน่อย ยังขี้เหร่อยู่เลย
<laughs>
เป็นตัวเป็นตัวแล้วอย่างตัวนี้นะคะ
ครับ อย่างตัวนี้เอามาจับเล่นลูบคลำได้สบายเลยเพราะว่าไส้ไม่
ตัวนี้โตขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อายุประมาณเกือบ2 เดือน
อ๋อเกือบ2 เดือน อย่างนี้ต้องป้อนบ่อยไหมคะ
ตัวนี้ ป้อนอยู่3 มื้อครับผม
3 มื้อ อย่างนี้เป็นสีอะไรอะคะ
ตัวนี้จะเป็นมุก silver white phase มุก silver จะเป็นสีสูงขึ้นมาหน่อย
อืม อย่างสนนราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ขายอยู่ 3,000 ครับผม
อืม
สีเขาจะเงา
ขนาด
silver จะเป็นสีเงินเงา
อืม นี่ขนาดตัวเล็กแค่นี้ยังราคาเท่านี้เลยนะคะ และเมื่อกี้เห็นพี่ยูซุบอกว่า ทำฟาร์มด้วยเพาะเองด้วย
ใช่ครับ ครับผม
อืม
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
อาหารทุกยี่ห้อทุกเม็ดก็ดีเหมือนกันครับแต่ว่าผมเลือกใช้บานาน่าเพราะว่าบานาน่ามันกลั่นกรองมาจากธรรมชาติโดยตรงครับผม
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 081-886-2886 หรือ 085-961-7735 บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน PST Farm มีจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร และอาหารนกกรงหัวจุก PST สร้างความสมบูรณ์ให้แก่นก โทร 089-856-2724 อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลัง เสียงดีขยันริกคึกคักตลอดการแข่งขันสมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างความแข็งแรงพัฒนากระดูกบำรุงขนให้สวยงาม อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึง 3 สูตรด้วยกัน สูตรเพิ่มความต้านทานโรคและลดความเครียด สูตรเพิ่มพลังขยันร้อง ใหม่ล่าสุดกับสูตรนกแข่งกล้วยหิน มีพลังขยันริกอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสูตรพิเศษสำหรับนกแข่ง
อย่างเมื่อกี้ ที่พี่ยูโซบอกว่าที่ฟาร์มมี sun conure มี cockatiel มีอะไรอีกอย่างนะคะ
หลักๆก็จะมีพวก cockatiel แล้วก็ sun conure African grey
African grey
นกเล็กมาก็มีพวก lovebird forpus
แล้ว ฟ้า
แล้วก็พวกตระกูล green cheek
อืมก็เท่ากับมีหลายชนิดเลยเหมือนกัน
ใช่ครับผมแต่ว่าหลักๆสุดก็เป็นพวก cockatiel อย่างอื่นก็อย่างละคู่สองคู่
อืม อืมแล้ว วิธีการเพาะอะค่ะ ทำยังไงบ้างอะคะ
พวกนี้จะต้องใช้วิธีการตรวจเลือด
อ
แยกืเพศด้วยการตรวจเลือด
ม อ๋อแยกเพศในการตรวจเลือด
ครับผม ก็แล้วแต่นกบางชนิดอายุพร้อมทำแล้วแต่
อืม
ชนิดนั้นๆไป
และอย่างกรงนะคะ
ก
ต้องเป็นกรงขนาดไหน
รงก็มีสเปคตามขนาดของแต่ละชนิดไป
อืมอย่างค็อกคาเทลล่ะคะจะต้องกรงขนาดไหน
ค็อกคาเทลเนี่ยที่ใช้ก็80 60แล้วก็60แต่ว่าบางใบก็ใช้จำพวกกรงหมอนใหญ่แต่ว่าเราจะ ให้นกทำ4ชุดแล้วก็พักไว้กรงบิน
อื
ปล่อยกรงใหญ่ๆ
ม
อย่างกรงเนี้ย ปล่อยให้บิน
อาหารการกินมันล่ะคะ
อาหารการกิน ก็จะเป็นพวกธัญพืช
อืม
แล้วก็อาหารเม็ด
เวลาดูแลรักษาเขาอย่างเงี้ยค่ะยากไหมคะ
ดูแลรักษาไม่ค่อยยากแต่ว่าเหมือนนกป่วยเราก็ใช้วิธีการสังเกตดู
มันจะเป็นยังไงอะคะ
สังเกตอาการของนกแต่ละตัวแล้วก็มูลของเขา
อืม
ว่าถ่ายเหลวถ่ายข้นอะไรเงี้ย
ข้ออย่างข้อที่ควรระวังเลี้ยงนกพวกตระกูลนี้อะค่ะ
ข้อควรระวัง ถ้าว่านกบางชนิดมันจะเสียงดัง
อืม
ข้อควรระวังไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ส่วนมากจะเป็นเพราะสภาพอากาศมากกว่า
อย่างฝนตกเงี้ยค่ะมีสิทธิ์ไหมคะ
ใช่ฝนตกเราก็ ต้อง ใช้ยา ควบคุมก่อน แบบว่าสร้างภูมิต้านทานเขา
อืม อืมแล้วเวลาที่มันจะเข้าคู่ที่มันจะออกลูกนี่จะประมาณหรือ เดือนไหนช่วงไหนอะคะ
มัน พวกนี้มันถ้าว่าเป็นค็อกคาเทลจะได้ตลอดปี sun conure ก็ถ้านกสมบูรณ์ก็จะได้ตลอดปีแต่ว่าเขาจะมีช่วงระยะพักของเขา
อืม
ส่วนนกใหญ่เนี่ยปีหนึ่งจะได้ไม่เยอะ
อย่างเข้าคู่คอกหนึ่งจะได้ประมาณกี่ตัวคะ
ถ้าเป็นพวกค็อกคาเทลก็ประมาณ 5ตัว4 ตัว
อืม
5ตัวสูงสุด
อืม อย่างในร้านของพี่ยูซุฟนะคะที่เห็นหลักๆเลยเด่นๆก็จะเป็นพวกค็อกคาเทล
ใช่ครับ
ที่จะเป็นเยอะกว่า
ครับผม
พี่ยูซุฟแนะนำการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ที่เลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนมากจะเลือกพวกโครงสร้างใหญ่ๆแล้วก็สีสัน เพราะว่าชุดที่ทำจะเป็นชุดพวกพัฒนาสีขึ้นมา
อืมคือฟาร์มของพี่เนี่ยพัฒนาสี
ใช่ครับผม
คือจะทำให้มันชัดขึ้นหรือว่ายังไงคะ
ทำให้มัน โดดเด่นขึ้นจากสีอื่น
อื
สีเดิมที่ว่าจากพ่อแม่
ม อืมแล้วที่ฟาร์มพี่ยูซุฟเด่นเรื่องสีอะไรบ้างคะ
จะเป็นพวก silver แล้วก็พวก fallow พวกเนี้ย
อืมเท่ากับนี่คือสีสูงเลย
ใช่ครับผม
การที่จะมาผสมนี่ยากไหมอะคะ
การที่มาผสมไม่ยากถ้านกอายุพร้อมความสมบูรณ์พร้อม จับคู่เข้าแล้วก็ ไม่เกินเดือน2เดือนก็ได้เห็นผลผลิต
อืมอย่างถ้ามิ้นท์เนี่ย จะลองผสมดูสักคู่อย่างเงี้ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ต้องดูพื้นที่ที่เรา จะเพาะด้วยเหมาะสมไหมมีสัตว์
อืม
ที่ว่าเป็นศัตรูเขาหรือเปล่า
อืม
จำพวกหนูงูพวกแมวพวกเนี้ย
อืมแล้วก็หากรงตามมาตรฐานอย่างที่พี่ยูซุฟแนะนำ
สำคัญ ใช่ครับผม
แล้วก็เรื่องอาหารการกินทำการทำความสะอาดล่ะคะ
ส่วนมากเรื่องอาหารการกินเนี่ยอย่างที่บอกไปเราจะเน้นเป็นพวก อาหารเม็ดเสียมากกว่าแล้วก็น้ำก็ใช้ระบบ ลูกกิ้งเขาจะกินได้ดื่มน้ำสะอาดตลอด
อืมค่ะและการดูแลทำความสะอาดล่ะคะ
การดูแลทำความสะอาดก็จำพวกมูลมันก็ใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์นึงก็เอามาล้าง
ใช่ครับ
อย่างถ้าเป็นนกกรงหัวจุกเนี่ยเขาก็จะมีถึงเวลาอาบน้ำและอย่างตระกูลพวกนี้ต้องอาบไหมคะ
ตระกูลพวกนี้ถ้าว่ามีเวลา ถ้าว่าอากาศดีๆได้ นกได้อาบน้ำทุกวันมันก็สดชื่น
อืมก็เท่ากับว่าอาบได้เหมือนกัน
มันก็ดี ใช่ครับ
พี่ยูซุฟก็อยู่ตรงนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ได้ประโยชน์อะไรจากการเลี้ยงนกและการทำฟาร์มตรงนี้บ้าง
แรกๆก็ทำเป็นอาชีพเสริมแต่ว่าตอนนี้ก็ทำเป็นอาชีพหลัก ได้เพื่อนฝูงเข้ามามากมายหลากหลาย เพราะว่าได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ค่ะอยากให้พี่ยูซุฟแนะนำเชิญชวนเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนทั่วไปที่เขาอยากจะมาเลี้ยงมาเล่นนกตรงวงการตรงนี้อะค่ะ
เลี้ยงนกปากขอ ได้ฝึกหลายอย่าง ฝึกสมาธิฝึกความรับผิดชอบ
อืม
เพราะว่าถ้าจะเลี้ยงปากขอแบบบินอิสระ ต้องมีเวลาให้เขา ดูแลให้เขา และก็ได้เพื่อนฝูงมากมาย
ค่ะ
นอกจากนกปากขอแล้วนกไทยก็น่าส่งเสริมเพาะพันธุ์
ค่ะ
พวกหัวจุก บินหลาดง และอีกหลายอย่างที่สามารถเพาะพันธุ์ได้
ค่ะ
ถ้าว่าทางราชการเปิด อิสระ ให้เพาะพันธุ์มันก็ได้มีมากเพิ่มขึ้น มากกว่า อนุรักษ์ในเชิงแนวทางเก่าๆ
อืมค่ะแต่ว่าก็อยากให้พัฒนาตรงนี้แล้วก็ส่งเสริมตรงนี้กันดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาได้หมดลงแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะจะเป็นตอนอะไรอย่าลืมติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่า เรื่องราวในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้เกี่ยวกับนกอะไรครับ พิมพ์ A นกกรงหัวจุกพิมพ์ B นกแก้วค็อกคาเทล ส่งคำตอบมาที่ 0915364644 ผู้โชคดีจะได้รับวิตามินโปรตีนซุปเปอร์เทอร์โบฟรี สนใจวิตามินโปรตีนโทร 0859617735
จากนกที่ ไม่ค่อยเล่น เล่นเล่นหยุดหยุดเขาจะเริ่มเล่นเล่นต่อเนื่อง
พ่อแม่พันธุ์ ซึ่งทำพันธุ์อาจจะไม่ค่อยร้อง แต่ทางฟาร์มผมใช้บานาน่าตัว 5,000 ไลท์ พ่อแม่พันธุ์ร้องขยันทุกตัวทำให้ลูกนกฉลาดติดเพลงไวครับ
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 081-886-2886 หรือ 085-961-7735 บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน PST Farm มีจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรร และอาหารนกกรงหัวจุก PST สร้างความสมบูรณ์ให้แก่นก โทร 089-856-2724 อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลัง เสียงดีขยันริกคึกคักตลอดการแข่งขันสมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างความแข็งแรง พัฒนากระดูก บำรุงขนให้สวยงาม อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึง 3 สูตรด้วยกัน สูตรเพิ่มความต้านทานโรคและลดความเครียด สูตรเพิ่มพลังขยันร้อง ใหม่ล่าสุดกับสูตรนกแข่งกล้วยหิน มีพลังขยันริก อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ยอดขุนพลไฟเตอร์ แรงเข้มสู้ อาหารนกกรงหัวจุกสูตรพิเศษสำหรับนกแข่ง
และนี่ก็คือนกอีกหนึ่งชนิดครับนกแก้วค็อกคาเทลครับนกที่มีความนิยมเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันครับซึ่งมีผู้นิยมเลี้ยงและก็นิยมเล่นกันมากมายเลยครับท่านใดที่สนใจเลี้ยงก็อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลดีๆนะครับช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคนรักนกรีพอร์ตเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นข่าวสารเกี่ยวกับสนามนกที่ไหนบ้างครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงคนรักนกรีพอร์ต อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ไปกันที่การแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภท 4 ยก 8 ดอกสนามแข่งนกบ้านหานเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเป็นรายการพิเศษนัดล้างตาเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วฝนตกครับงานนี้ครับค่าสมัคร 400 บาทมีนกเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 65 ตัวจัดการแข่งขันโดยทีมงานมานแก้มแดงและเจ้าของสนามบ้านหานเกาะสมุยครับ สำหรับเรื่องราวของสนามบ้านหานครับสนามแห่งนี้เป็นสนามเก่าแก่ของสมุยครับโดยคนรุ่นก่อนๆได้จัดการแข่งขันและตั้งราวนกขึ้นครับเพื่อให้ชาวนกในพื้นที่เกาะสมุยได้เป็นที่ซ้อมนกและที่แข่งนกกันในยามว่างงานครับปัจจุบันครับมีคนรุ่นใหม่เข้ามาจัดการแข่งขันและเล่นแต่ก็ยังมีคนรุ่นเก่าครับคอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาอยู่เสมอครับก็ถือว่าเป็นประเพณีในการแข่งขันที่สืบเนื่องกันต่อมาครับสนามแห่งนี้ครับเป็นสนามกระชับมิตรระหว่างไทยพุทธกับไทยมุสลิมครับนี่ก็คือเรื่องราวของสนามแห่งนี้ครับ สำหรับยกชิงครับมีนกทั้งหมด32ตัวนกที่ได้ที่1ในวันนี้ครับเป็นนกทองดีร้องไปทั้งหมด7ดอกเจ้าของคือคุณสิทธิ์รถ2แถวเกาะสมุยครับงานนี้ต้องขอบคุณภาพและข่าวจากนาวสันสมุยมากๆเลยครับ อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ช่วงคนรักนกรีพอร์ต
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคนรักนกรีพอร์ตท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆสมาชิกท่านใดครับสนใจจะร่วมรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการนกไทยก็ติดต่อมากับทางรายการได้เลยครับช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคลิปเด็ดคนรักนกเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นคลิปของใครครับที่ได้ออกอากาศในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้ครับเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการไม่ว่าจะเป็นคลิปนกกรงหัวจุกนกแก้วนกเขานกขุนทองหรือว่านกกางเขนดงส่งมาทางอีเมลหรือแฟนเพจของรายการก็ได้ครับช่วงนี้ทางรายการก็มีของที่ระลึกมอบให้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซูเปอร์พรีเมียม PST Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้แก่นกอาหารนกกรงหัวจุกยอดขุนพลไฟเตอร์แรงเข้มสู้สุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทวิตามินโปรตีนซูเปอร์เทอร์โบ by เล็กข้าวเหนียวต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการมากๆเลยครับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วครับแนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์พบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง Cat Channel วันนี้สวัสดีครับ
นี่พี่นกกำลังทำอะไรอยู่คะ
ขึ้นโครงอะค่ะขึ้นกรงค่ะ